สิ่งเดียวที่เขาจะทนไม่ได้ในความสัมพันธ์คืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ ราศีพฤษภนะคะ เป็นคนใจดีใจเย็นนิ่งๆเงียบๆนะคะ ใจเย็นได้ ลุยได้นะคะ ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรค พร้อมสู้ พร้อมลุย แต่ก็เป็นคนที่ไม่ใช่สายก้าวร้าวนะคะ พร้อมรับฟังนะคะ พร้อมปรับตัว หากว่ามีเหตุผลมากพอนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทำอะไรก็คือคิดละเอียดรอบคอบ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆนะคะ มีเป้าหมายที่รอคอย มีสิ่งที่รอคอย มีคนที่รักที่อยู่ในใจที่รอคอย แล้วก็มีอิทธิพลต่อคุณมากๆด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาจะเป็นใครนะคะ บางคนอาจจะมีรักทางไกลด้วยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมา ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ สามไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีกันนะคะ นิสัยโดยทั่วไปคล้ายกันเลยนะคะ นิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจใจอ่อนขี้สงสาร แต่ว่าพลังงานของเขาก็คือจะดูดุมากกว่านะคะ เด็ดขาดจริงใจคำไหนคำนั้นนะคะ แล้วก็มีเหตุผลด้วยนะคะ หากว่ารักใครนะคะ จะดูแลจะเทคแคร์จะใส่ใจทนุถนอมจริงใจด้วยมากๆนะคะ หากว่าเป็นรักทางไกลก็คือเฝ้ารอเฝ้าคอยที่จะได้มาพบมาเจอกัน แล้วก็ อยู่ห่างไกลก็ยังคงห่วงใยยังคงเฝ้ามองกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของคู่ที่เฝ้าคอยรอคอยกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บตัวทั้งคู่นะคะ โลกส่วนตัวสูงทั้งคู่ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเหมือนกันเลย แล้วก็รักจริงใจห่วงใยหวังดีให้กันทั้งคู่นะคะ เรามาดูกันว่า หากว่ารักกันขนาดนี้นะคะ สิ่งใดที่เขาจะทนไม่ได้นะคะ หากเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ สิ่งไหนที่เขาจะทนไม่ได้เลย หากว่าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ อะไรที่เขาจะทนไม่ได้นะคะ ความสุขความสมหวังความชัดเจนนะคะ ความพยายามความอดทนนะคะ ความกังวลว้าวุ่นใจ ความไม่เข้าใจความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ รักห่วงใยหวังดีจริงใจนะคะ สิ่งเดียวที่เขาจะทนไม่ได้ก็คือความทุกข์ใจที่มีอยู่ในตัวคุณ ความลังเลความสงสัยความกังวลนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นั่นเอง ความไม่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์หรือว่าคุณไม่เข้าใจในตัวเขา เขาแสดงทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ รักอย่างเต็มที่แสดงออกอย่างเต็มที่นะคะ ให้สถานะกับคุณอย่างเต็มที่ แต่หากว่าคุณยังคงลังเลสงสัย ไม่แน่ใจหรือว่าเป็นกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณ มีความไม่เข้าใจกัน มีความไม่เชื่อใจกัน นั่นเองคือสิ่งที่เขาทนไม่ได้นะคะ เพราะว่าความไม่ไว้ใจ ความไม่เชื่อใจ อาจจะเป็นต้นเหตุหรือว่าเป็นสาเหตุที่อาจจะลามไปจนถึงการสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะ เขาจึงรักคุณด้วยหัวใจที่แท้จริงแสดงออกอย่างชัดเจน บอกให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เพราะว่าอย่างเดียวนะคะที่เขาจะทนไม่ได้ก็คือคุณเข้าใจเขาผิด เข้าใจความรู้สึกเข้าใจเจตนาของเขาผิด เขารักคุณมากๆ ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจเขาอย่างถ่องแท้แล้วก็ไม่มีความสับสน ไม่มีความลังเลในความรู้สึกของเขาในหัวใจของเขาที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่านี่คือสิ่งเดียวที่เขามั่นใจมากที่สุด ในชีวิตของเขาไม่มีอะไรที่เขามั่นใจได้เท่ากับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณแล้วนั่นเองนะคะ